นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ พุทธะ มหามณีรัตนะ ปฏิมากรังปูเชมิ ทุติยัมปีพุทธะ มหามณีรัตนะ ปฏิมากรังปูเชมิ ตติยัมปิพุทธะ มหามณีรัตนะ ปฏิมากรังปูเชมิ เอเตนะ สัจวัชเชนะ มหาเตโช เจวะ มหาปัญโย จะมหาโภโค จะมหายโส จะภวันตุเม นิพพานัสสะ ปัจจโยโหตุ พุทธะ มหามณีรัตนะ ปฏิมากรังปูเชมิ ทุติยัมปีพุทธะ มหามณีรัตนะ ปฏิมากรังปูเชมิ ตติยัมปิพุทธะ มหามณีรัตนะ ปฏิมากรังปูเชมิ เอเตนะ สัจวัชเชนะ มหาเตโช เจวะ มหาปัญโย จะมหาโภโค จะมหายโส จะภวันตุเม นิพพานัสสะ ปัจจโยโหตุ พุทธะ มหามณีรัตนะ ปฏิมากรังปูเชมิ ทุติยัมปีพุทธะ มหามณีรัตนะ ปฏิมากรังปูเชมิ ตติยัมปิพุทธะ มหามณีรัตนะ ปฏิมากรังปูเชมิ เอเตนะ สัจวัชเชนะ มหาเตโช เจวะ มหาปัญโย จะมหาโภโค จะมหายโส จะภวันตุเม นิพพานัสสะ ปัจจโยโหตุ พุทธะ มหามณีรัตนะ ปฏิมากรังปูเชมิ ทุติยัมปิ พุทธะ มหามณีรัตนะ ปฏิมากรังปูเชมิ ตติยัมปิ พุทธะ มหามณีรัตนะ ปฏิมากรังปูเชมิ เอเตนะ สัจวัชเชนะ มหาเตโช เจวะ มหาปัญโย จะมหาโภโค จะมหายโส จะภวันตุเม นิพพานัสสะ ปัจจโยโหตุ พุทธะ มหามณีรัตนะ ปฏิมากรังปูเชมิ ทุติยัมปิ พุทธะ มหามณีรัตนะ ปฏิมากรังปูเชมิ ตติยัมปิ พุทธะ มหามณีรัตนะ ปฏิมากรังปูเชมิ เอเตนะ สัจวัชเชนะ มหาเตโช เจวะ มหาปัญโย จะมหาโภโค จะมหายโส จะภวันตุเม นิพพานัสสะ ปัจจโยโหตุ พุทธะ มหามณีรัตนะ ปฏิมากรังปูเชมิ ทุติยัมปิ พุทธะ มหามณีรัตนะ ปฏิมากรังปูเชมิ ตติยัมปิ พุทธะ มหามณีรัตนะ ปฏิมากรังปูเชมิ เอเตนะ สัจวัชเชนะ มหาเตโช เจวะ มหาปัญโย จะมหาโภโค จะมหายโส จะภวันตุเม นิพพานัสสะ ปัจจโยโหตุ พุทธะ มหามณีรัตนะ ปฏิมากรังปูเชมิ ทุติยัมปิ พุทธะ มหามณีรัตนะ ปฏิมากรังปูเชมิ ตติยัมปิ พุทธะ มหามณีรัตนะ ปฏิมากรังปูเชมิ เอเตนะ สัจวัชเชนะ มหาเตโช เจวะ มหาปัญโย จะมหาโภโค จะมหายโส จะภวันตุเม นิพพานัสสะ ปัจจโยโหตุ พุทธะ มหามณีรัตนะ ปฏิมากรังปูเชมิ ทุติยัมปิ พุทธะ มหามณีรัตนะ ปฏิมากรังปูเชมิ ตติยัมปิ พุทธะ มหามณีรัตนะ ปฏิมากรังปูเชมิ เอเตนะ สัจวัชเชนะ มหาเตโช เจวะ มหาปัญโย จะมหาโภโค จะมหายโส จะภวันตุเม นิพพานัสสะ ปัจจโยโหตุ พุทธะ มหามณีรัตนะ ปฏิมากรังปูเชมิ ทุติยัมปิ พุทธะ มหามณีรัตนะ ปฏิมากรังปูเชมิ ตติยัมปิ พุทธะ มหามณีรัตนะ ปฏิมากรังปูเชมิ เอเตนะ สัจวัชเชนะ มหาเตโช เจวะ มหาปัญโย จะมหาโภโค จะมหายโส จะภวันตุเม นิพพานัสสะ ปัจจโยโหตุ